เอางี้เนี่ยเราสามคนเนี่ยมาแข่งกันเลยเดี๋ยวกลัวใช่ไหมไม่เป็นไรกลัวกลัว
ไม่กลัวครับ
หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะเท่าไหร่แล้ว
ดูแล้วคุณเป้งไม่แพ้แน่นอนครับผม
งั้นผมเอาน้ำแอปเปิลแล้วกันครับ อันนี้เคยเล่นปืนลาอ๋อเฮ้ยรู้แล้วว่าของปลอม
อันนี้คือหมากเก็บไง เฮ้ยของปลอมเราไปกลัวอะไรมาตั้มนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวแก้ตรงให้ ลองเจนี่คือเจเจจะรู้จักใช่ไหม
ชีวาวอฟชีวาวอฟเนี่ยเป็นชื่อเครื่องดื่ม
เหมือนกับว่าเป็นคลับของเขาป่ะใช่
ใช่ใช่วอมบี
เอาถ่ายรูปให้ไหมล่ะ
มา แต่เพื่อนผมนิ่งเลยนะ ไปแล้วถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เรียบร้อยแล้วตอนนี้
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดยนิสสันอัลเมร่าความสุขที่กว้างขึ้น
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยตั้มพาเรามาทำไมเนี่ยตรงนี้คืออะไรเนี่ยฮะ
นี่ไงเพื่อน ทางผ่านไปเลยใช่ไหมเมื่อกี้ตอนเราไปเข้าห้องน้ำปั๊มนี่
โอ้โห
ตลาดต้นตาล
ห้องน้ำปั๊มนี่คือไปฉี่แล้วก็เจอหรือยังไงครับ
ไปฉี่แล้วเขามีป้ายอยู่ไงเมื่อกี้
อ๋อแล้ว
มันผ่านอยู่แล้ว
เขาก็มีป้ายใช่ไหมเขาเป็นตลาดแล้ว
เออ ใช่ใช่แล้วก็เลยหยิบโบรชัวร์มา
ตลาดแสดงว่าเพื่อนก็อ่านแล้วใช่ไหม
อ่านแล้วบอกว่าเป็นแหล่งรวมสถานที่ฮิปของวัยรุ่นขอนแก่น
ฮิปนี่แปลว่าอะไรวะ
ฮิปแบบว่าดูยุคเนี้ยเข้ากับยุคสมัยเออ
เจ๋งเหรอที่ขอนแก่นนี่ไม่ใช่แรดเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่แรดเหรอที่เจ๋งอ่ะ
อันนั้นมันสถานที่ของแกแล้ว
แรด อ๋อไม่มีขอนแก่นไม่มีแรด
เออ ไม่มีรัดใช่ไหม
นั่นมันสวนสัตว์จำผิด
แหม
อ๋อเรารู้แล้วเว้ยเพื่อนเปลี่ยนเรื่องไปก่อนนี่ไงต้นตาลก็คือว่ามีต้นตาลอยู่ข้างตลาดไงก็เลยเรียกตลาดต้นตาลอย่างนี้หรือเปล่าวะ
ขอบพระคุณมากคุณ นี่ เป็นตลาดต้นตาลเขาบอกว่านี่มีสโลแกนด้วย
สโลแกนคืออะไรฮะ
ตาลเขียวเที่ยวธรรมชาติ
โอ้ยนี่รู้ได้ไงวะ
เราอ่านมาข้างบน
อ๋อ
เออนี่เป็นแหล่ง
ทางเข้าตลาดต้นตาลพอดีเลยเนี่ยว่า อยากจะช้อปปิ้งเหมือนกันเลย
อ่า
ดูเสื้อผ้าใช่ไหมดูคร่าวๆแล้ว
แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่านอกจากความฮิปแล้วนะที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่เปิดตอนเย็นตั้งแต่4
อ่ะฮะ
โมงถึง5 ทุ่ม
เขาเรียกว่าเปิดตอนเย็นอย่างนี้ก็เดินในแบบชิวๆเลยเย็นๆสบายไม่ร้อนแดดใช่ไหม
ใช่เพื่อนเนี่ย 4 โมงถึง5 ทุ่มแล้วบอกของกินเนี่ยมีให้กินตีหนึ่งเลย
อ๋อ แล้ว อะไรโบชัวเนี้ยเขามีอะไรบ้างเพื่อน
เฮ้ยที่เด็ดๆที่เราเห็นนะเขาบอกว่านี่มันมีสโลแกนดูหนังฟังเพลงบรรเลงสเต็ปมองสวนสวยรวยความคิด
ที่อ่านมาเนี่ย แล้วมันเป็นยังไงแต่ละอันเลย
อันนี้เนี่ย แต่ละอันเนี่ยอย่างดูหนังเนี่ย
เจาะลึกเลยสิ
เฮ้ยดูหนังเนี่ยคือไม่ธรรมดาเพราะว่าเขามีฉายหนังอาร์ตด้วย
อ๋อสรุปก็มีขายอาร์ตคร่าวๆเป็นหอศิลป์ใช่ไหมแล้วต่อไปเป็นอะไรฟังเพลง
เป็นหอศิลป์ ฉายหนังอาร์ต แล้วก็มี ฟังเพลง3 เวทีเลย
อ๋อ
ฟรีในบรรยากาศแบบสวน
อ๋อ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยบรรเลงสเต็ปเนี่ยก็เขาบอกว่าจะร้องจะเล่นมีพลังโชว์เท่าไหร่ก็มาโชว์กันได้
ใช่ใช่ โอ้ น่าสนใจจริงๆก็เป็นงานศิลปะอะไรอย่างนี้ก็มีคนมาจัดแสดงใช่ป่ะ
เสพงานศิลป์นี่ก็ที่บอกไปแล้ว ใช่กินอร่อยปล่อยของอะไรอย่างเงี้ย
เออเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋ง เจ๋งเจ๋ง
มา
แล้วเราจะไปกันยังไงตรงไหนยังไงเนี่ยมีแผนที่หรือเปล่า
เดินดู ไปทางนู้นเลยดีกว่านี่ไงแผนที่มีเดี๋ยวเดินทางนู้นกัน
เหรอ แม่ดีเลยทีเดียวเออนะเราจะได้ช้อปปิ้งด้วยเพราะเราใส่เสื้อตัวนี้มา2-3
เดินดูของเพื่อนเลยดีกว่า
เดือนแล้วไม่ได้ซื้อเปลี่ยนสักที
แล้วตังเติงแกวมาไหม
โอ้ยขอยืมก่อนแล้วกันของแบบนี้
ล่าสุดที่ให้แกยืมยังไม่ได้คืนเลยเพื่อน
โอ้ย10 บาท20 บาทจะมาทวงกันทำไมวะเพื่อนกัน
ยืมไปเป็นพันแล้วเนี่ย
เออ
โอ้เดี๋ยวดูร้านไหนดี
แต่ว่าออกของ
แล้วทำไมเพื่อนมาดูโซนผู้หญิงซื้อของฝากใครไปเนี่ย
นะ อ๋อไม่มีไม่มีแต่ว่า <laughs> เปลี่ยนเรื่องก่อน
ทำไมลือ
แต่ว่าเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ก็เป็นแนววัยรุ่นนะเหมาะกับเราเลยทีเดียว
วัยรุ่น
เฮ้ยเสื้อตัวละ100เองเหรอครับ โหโดนสักตัวนี่มือหนึ่งมา อ๋อห้ามือสองเหรอ พี่ครับตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
159ครับผม159ทำไมราคาไม่เท่ากันนะครับ
อ๋อมันเป็นแบบคือว่าถ้าอยู่ข้างหลังโซนข้างหลังจะเป็น159ครับ
อ๋อ
ไม่ลองได้ไหมพี่
ทำไมถึง159ครับพี่
ลองได้ก็มันมาคนละราคาครับผม
อ๋อมาคนละราคา
จะถามอะไรมาก
ฮะ
ลองไปเลยชอบก็เอาไม่ชอบก็อย่าเอา ตั้มนี่ไงเราก็ได้หนึ่งตัวเพื่อน
อ่า เราได้สองตัว
สองตัวครับ นี่นะครับ
แล้วนี้
ผมซื้อสามตัวลดหน่อยได้ไหมพี่นะ
เพราะว่าตัวนี้มันเป็น159ใช่ไหม
อ่า
ครับ ลดได้150ตัวนี้100เป็น250
โอ้
อ่า
ตัวนี้เป็น
ขอบคุณครับ
อันนี้ไม่ลดอันนี้100ไม่ลดใช่ไหมครับโอเค
350 อันนี้ครับผม
นี่ครับ
ได้อยู่
ขอบคุณครับ
ก็ลดไปเท่าไหร่20 บาทก็โอเคครับ จำหน้าพี่เขาไว้ว่า
ใส่รวมด้วย
อันนี้ที่
อ๋อขอบคุณครับ
นี่แบบดูจากหน้าผากพี่เขานี่เป็นคนแบบว่า
นี่ใช่ถุงให้
ใจกว้าง
ไม่ใช่ก็คือเงินทองนี่
อ๋อ
เงินทองไหลมาเทมาใช่ไหม
ไหลมาเทมาหน้าผากโหนงๆเงี้ยแล้วเพื่อนก็มีเห็นไหม
อ๋อ จริงเหรอ
แล้วเขาเรียกว่าเงินไม่ขาดเลย
อ๋อจริงเหรอ
จริง
ทำไมเงินแกขาดตลอดเลยล่ะ
<laughs> ก็ถ้าจะ มาอยู่คนเดียวแล้วจะไม่ขาดไงแต่ถ้ามาเพื่อนมาด้วยก็จะยืมเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อ ล่ะ
อันนี้
คืนเราใช่ไหมโอเค
เพื่อนเรา ขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากด้วยขอให้ขายดีนะครับพี่ขอบคุณมาก
ขอให้รักกันนานๆครับ
ครับ
เฮ้ยเราไปดูตรงนี้นะเพื่อนอันนี้รู้สึกจะเป็นดงต้นตาลเลยนะใช่
โอ้ ตรงต้นตาลเออนี่เพียบเลย
เทียบเลย
เหมือนกับเป็นกิมมิคที่นี่เนาะ
กริมิกคืออะไรวะ
กิมมิคแบบว่าเหมือนกับเป็นแบบเวลามาแล้วมันรู้สึกแบบ
อะไรอ่ะ
เห็นแล้ว เป็นของแบบชัดๆอะว่าเอ้ยรู้เลยว่าเป็นตลาดต้นตาล
แต่ว่าที่นี่ก็แบบเป็นสถานที่โรแมนติกนะน่าพาแฟนมาเดินด้วยนะ
เนี่ยมาคู่กันทั้งนั้นเลย เฮ้ยแต่เราว่าสวยนะ ไหนๆมาแล้วถ่ายให้หน่อยไหม
ได้เลย
มา
เพื่อนที่ต้องถ่ายไงในซุ้มแต่งงานไหม
นี่ไงเดี๋ยวเพื่อนยืนดิเดี๋ยวเราถ่ายให้
เดี๋ยวเราถ่ายให้ เฮ้ยเราถ่ายให้ก่อนดีกว่า ชอบมุมไหน เก็บภาพบรรยากาศไว้นะ
ได้มาเพื่อนไปยืนเลยยืนเลยถ่ายให้ หนึ่งสอง เรียบร้อย
เอายัง หนึ่งสองสาม โอ้โห หล่อแบบไม่บรรยาบรรยังเลยอ่ะ
โอ้โห
ยอด
ของมันชัวร์อยู่แล้ว
นี่ตั้ม
ว่ามา
เห็นแวบๆว่าในโบรชัวร์ตรงเนี้ยเขาจะมีนี่ไงตั้มตรงนี้ก็คือตรงที่เราอยู่ที่หน้าปกนี่เลยเห็นป่ะมีต้นตาลห้าอันก็คือเขาจะแบบว่าส่องไฟเป็นสีสีไงสีเขียวบ้างสีม่วงสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราจะบอกเพื่อนว่าเมื่อกี้เราแอบถ่ายรูปตอนที่เปลี่ยนสีแล้วแหละ
เฮ้ยจริงเปล่า
จริง เราเห็นมันแปลกดีนี่ไง
โอ้ไม่เห็นบอกกันบ้างเลย อ๋อนี่ไงถ้าดูอย่างนี้ต้องชัดมากเลยนะ ว่าต้นตาลนี่เปลี่ยนสี
เพราะว่ามันประหลาดดี
อ่ะ
ประหลาดแบบความหมายดีๆอ่ะ
เขาว่ากันว่าคนที่เดินผ่านอันนี้พร้อมกันจะแต่งงานกัน
นี่ตรงนี้ เออ
อ้าว
แม่นี่ตรงนี้เป้เขาบอกว่า
ดีใจเลยครับ
ตรงนี้เป็นเส้นทางความรัก
เห็นไหมโจบอกแล้ว
นะ เมื่อเรารักกันจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น เฮ้ยเราควรจะเดินด้วยกันดีไหม
เมื่อเธอรู้เมื่ออยากบอกว่าเหงาที่จุดเริ่มต้นรักแรกพบเมื่อแรกพบ
อะไรต่างๆนาไปก็เป็นเส้นทางแห่งความรักว่างั้น
แม่
อ่ะ
ว่าละ อย่าให้เสียโอกาส
แล้วก็
เป็นความรักแบบเพื่อนไงเดินข้ามไป ไหม
มาจับเฮ้ย
แล้วทำไมแกต้องมองก้นเราด้วย
จับตัวตีได้ไหม
ไม่ได้หรอกเพื่อนมา
อ๋อไม่ได้ด้วย นี่เลยเขาก็จะมานั่ง คู่รักก็จะมานั่งแบบนี้ ชมวิว
มา แล้วซะหน่อย
เขาแบบฟอร์มเป็นคู่รัก
เราก็ฟอร์มมาถ่ายรูปกันซะหน่อย
แล้ว เราก็เป็นผู้หญิงไง
ฮะ
จีบ พี่โต้มานี่พาหนูมาไหนคะ
มาตลาดบ้านต้นตาลจ้า
อ๋อค่ะ ไปหาอะไรกินเถอะแค่นี้เหรอคะ
จ้ะ ลุงป่วยแล้วเลย
เข้าห้องเลยไหมคะ
เข้าห้องบ้าอะไร
เอออะไรวะนั่งจีบก็ไม่จีบติดได้ไงเนี่ยฮะ อ้าว
อ้าว ไปด้วยได้ไหมครับ
จริงไหมครับ
จริงเหรอฮะ
ไปด้วยเฮ้ยแต่โบมีแฟนแล้วเอง
แฟนเฟิร์นอะไรน้องสาวงั้น แฟนเฟิร์นอะไรมีน้องงั้น
โอ้โห
ชื่ออะไรครับ
แม่ผมเป็นคนชอบแบบพวกโบอะไรใหญ่ๆอยู่แล้วครับ
เอาไปเลยค่ะ
จริงไหมครับ
อยากติดด้วยใช่ไหมคะ
เอาไปทั้งตัวเลยได้ไหมครับ
ผมชอบคนใส่โบมากกว่า
ไม่ได้
ครับ
ครับ
เอาพอแล้วฮะไม่เอาละเลิกแซวแล้วเดี๋ยวจะดูหื่น
ถ้าอย่างนี้ระวังงูกัดนะ
ระวังงูกัดด้วยครับทำไมอะครับ
เกินไป โชคดีนะครับ
เต็มหัวเลย
ครับ
เต็มหัวเลย
ถ้าเราเจอกันอีกครั้งผมจะไม่ปล่อยคุณหลุดมือไปแน่นอนนะฮะ
ผมขออนุญาตนิดนึงได้ไหมครับ
ไปเล่นต่อโอเค
ไปเข้าเลยดีกว่าเนี่ย My Past Diary
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าเลยอ่ะเพื่อน
วชิระตาชู
เราว่าหอศิลป์นั้นมันอยู่กับที่เลยแต่เราขอมาดูขอดูอันนี้ก่อนแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
แจมดีฮะ
อันนี้ก็แอนสีเหมือนกัน
อันนี้คือว่าเรียกว่าเสพงานอาร์ตเลยนะ อาร์ตกันเป็น3คนเลยเดียว
ตกลงเราจะอยู่ยาวตรงนี้เลยใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะ ไปก็ได้ไปแม่ขัดล่ามจริงๆเลย
เฮ้ยไหนเราก็มาแล้ว
ส่องนิดส่องหน่อยไม่ได้
มา พอดีพวกผมมาเที่ยวกันสองคนเนี่ยแล้วก็ผ่านมาทางนี้ครับเห็นนิทรรศการของพี่น่าสนใจครับพี่คุณวชิระตราชู
ซึ่ง
ครับ
ใช่ซึ่งพี่ไป เที่ยวบ่อยใช่ไหมก็เลยเอาถ่ายรูปเก็บมาไว้
ครับก็ในเป็นผลงานในรอบ4 ปีอะครับ
ในรอบ 4
4 ปี
ครับ
ครับแล้วในแต่ละภาพนี่อาจจะมีความหมายของตัวมันเองหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ ยังยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่าช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่าภาพนี้มันหมายความว่ายังไง
คือจริงๆแต่ละภาพเนี่ยมันก็จะมีความหมายที่ผมเขียนไป
อ๋ออ่านเองเลย
ใช่
<laughs> โอเคเข้าใจครับภาพนี้ก็คือความฝันแห่งกวีไร้สี ก็คือจะไม่เป็นความหมายตรงๆอย่างนี้ทีก็ต้องแปลกันอีกที
คือบางภาพก็เป็นแรงบันดาลใจ บางภาพก็เป็นความรู้สึกนึกคิดที่ถ่ายออกมาเป็นภาพ
ครับ
บางภาพก็สื่อสารนอกจากภาพก็จะเป็นบทกวีที่เขียนไว้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ครับครับ
ก็คือส่วนใหญ่พี่เป็นคนชอบผจญภัยท่องเที่ยวอยู่แล้วนะ
เป็นคนชอบครับชอบ
ซึ่ง ครับ backpack ใช่ไหมฮะ
อ๋อ backpack
ครับ
อ๋อมาทางเดียวกับเราเลย
ทางเดียวกับเรา
ซึ่งรูปนี้ก็ราคาไม่แพงเลยเพื่อน
เท่าไหร่ครับ
3,500 บาทเองฮะ
คุณจะซื้อใช่ไหมครับ
อ๋อเพลินว่ายืมตังค์หน่อยได้ป่ะ
ยืมตังค์อีกแล้ว แล้วทำไมพี่ถึงเลือกจัดแสดงที่ขอนแก่นเนี่ยครับ
คืออันดับแรกเป็นคนขอนแก่นครับ
อ๋อเป็นคนขอนแก่น
ใช่อันนี้เป็น exhibition ลำดับที่สอง
ของพี่เอง
ใช่ใช่
ที่แรกอยู่ที่ไหนฮะ
ใช่ครั้งแรกนี้แสดงอยู่ที่หอศิลปะวัฒนธรรมที่มหาลัยขอนแก่น
อื
ครับ
ม
ฮะอันนี้ก็เลยเลือกสถานที่นี้ครับผมครับ
ก็คือเหมือนเรารักบ้านเกิดด้วยส่วนหนึ่งเนาะก็เลยมาที่
ใช่ก็
ก็
ใช่ฮะแล้วก็จบจากนี้ก็อาจจะไปตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มมีคุยไปแล้ว
แต่ว่าหอศิลป์นี้ก็ไม่ใช่ปีเฉพาะงานของพี่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็จะมีว่าสับเปลี่ยนกันไปแล้ววันนี้เราโชคดีมาเจอพี่
ก็ส่วนหนึ่งผมก็เป็นคนดูแลที่นี่ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นคนดูแลที่นี่ด้วย
ใช่ก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งเป็นคน
เป็นเจ้าของมา
ไม่ใช่เป็นเจ้าของครับ <laughs> ครับก็คือเจ้าของเขาให้เราเป็นคนจัดการบริหารให้หาศิลปินอะไรมา
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วก็ผม
อย่างนี้เราถ่ายรูปที่ลึกกับพี่เขาดีไหม
ได้ได้
น้องพี่มีอะไรให้ดู
อะไรครับ
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่เขา
อ่า
เมื่อ
ได้ได้
กี้ ลืมไอ้แปลกๆเนี่ยต้องเนี่ยอาจารย์ออสเดี๋ยว
อ๋ออาจารย์ออสอาจารย์ออสสวัสดีครับ
ให้อาจารย์ออส
อาจารย์ออสจะให้ผมดูอะไรเอ่ย
แปลกแน่นอน
แปลกจริงหรือเปล่า
ออนครับ
เดี๋ยวขอยืมหนังสือ AR Book หน่อยดิ
AR Book ไหนฮะ AR Book นี้แสดงว่าอาจารย์ออสก็เป็นศิลปินที่มี
เอาหรอ
ใช่ครับเป็น
ผลงานในเทศกาลนี้ด้วยเทศกาลนี้ด้วย
ถ่ายก่อน หน้านี้คือหิมพานต์คือส่องไปแล้วจะมีพวกกินนารีคุดเดินออกมา
อ๋อ วะ จริงไหมเนี่ย
จริงครับจริงเดี๋ยวให้ดูรูปให้ดูรูปว่ามันเป็น
ครับ
นี่ฮะ
เฮ้ย
อ่า
นี่มันแอนิเมชันนะครับ
ใช่ใช้โมสมาร์ทโฟนส่องปุ๊บมันจะมีพวกนี้ขึ้นมา
อ๋อเหรอ
ใช่อย่างเช่นอันนี้เป็นของเล่นที่เป็น
ครับอ๋อ
mock up ไดโนเสาร์ที่พบในประเทศไทยนะครับ
อ่าแต่ว่าไงใช้ QR code เหรอครับ
เป็นเขาเรียก AR ครับ
AR ครับ
อย่างเช่นตัวเนี้ยเป็นไดโนเสาร์เราก็เอามาส่อง
อ่า อ๋อ นี่ต้องดูเลยเนี่ยตั้ม
หมุนได้รอบทิศทาง
เฮ้ยหมุนได้รอบทางด้วยนะ
มัน
เออครับ
แล้วใกล้ๆหน้ามันก็ได้
เฮ้ยเอออันนี้ใครทำให้ครับเนี่ย
ทำเองครับ
พี่ทำเองเหรอครับ
ใช่ครับ
พี่ก็เออ
เป็นโปรแกรมเมอร์ artist
โอ้โห gamer artist
<laughs> ใช่มันก็เปลี่ยนได้มันก็เปลี่ยนหน้าได้อย่างเงี้ย
โอ้ยเก่งอ่ะพี่ทำ
เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆใช่ครับทั้ง 3D ทั้ง
3D ได้ด้วยนะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะพี่ เฮ้ย แล้วอันนี้เขา จับกับอะไรอ่ะ
จับกับรูปครับ
จับกับรูปให้ match กับรูปอันเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยพี่โอ้โห
อันเนี้ยตัวนี้ก็เป็นตัวนี้
พี่เก่งอ่ะเนี่ย
เปลี่ยนอันนี้ก็ปุ๊บ
จับกับรูปไหนอะถ้าแบบปิดก็ยังเห็นอยู่นี่ไอ้ผมด้วย
มันปิดได้ 30% เพราะว่าถ้าเวลาเราถือหนังสือเนี่ยมือมันจะบังอยู่แล้วไง
อ่ะฮะ
ขอเปิดเล่นอีกได้ไหมฮะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะดูสิแล้วแบบอย่างไวๆได้ไหมเฮ้ย
ได้ไวก็ได้ครับ
ก็ออกมาหมดเลยอ่ะ
ใช่
อ๋อนี่คืออาจารย์ออสออกแบบ
เฮ้ยพี่
ใช่ครับ
หมดเลยฮะ
เป็นไดโนเสาร์ที่พบในเฉพาะในประเทศไทยนะครับ
ลา
นี่เงาของเวลา
ก็มีความหมายว่าใช่หรือไม่ใช่เงาขาดชีวิตไม่ได้แต่ชีวิตขาดเงาไม่ได้ทุกขณะชีวิตจะมีสักกี่คนที่สนใจในเงา เงาปรากฏเมื่อทิวาเล่นหายในราตรีไร้การคงรูป เปลี่ยนแปลงเงื่อนไขจะมีสักกี่คนพอใจในเงาแต่มีความรู้สึกแต่ไร้ตัวตน ผมสนใจหอมอะพี่เดี๋ยวลงไปซื้อแน่นอน
เอาไม่สนใจหมูปิ้งเหรอสนใจหอม
อ๋อหมูปิ้งมันหอม ดีครับ อาจารย์ผมก็นี่ได้ครับจัดการได้ไหมครับพี่ โอครับโอครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัวลานะฮะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ไม้เท่าไหร่ครับ
บาทจ้า
เอาไม้หนึ่งลองกินเอาสองไม้ไหม นี่เลยเมื่อกี้เห็นเขากินเขาบอกว่าพี่อะร้านพี่
เขาบอกว่าร้านพี่อร่อยมาก
ก็เลยมาซื้อ
จ้าขอบใจมาก จ้า
เดี๋ยวดูดิว่าอร่อยจริงหรือเปล่าถ้าไม่อร่อยจะได้คืนเลย
นี่ มีคนมาชิมแล้วบอกว่าเยี่ยม
อ๋อไอ้นี่คือคุณ
คุณตาลเขา
อาจจะปะ
คุณตาลยังทำอย่างนี้เลยนะเนี่ยคุณตันน่ะ
โอ้โป้งเลย
คุณตันยกโป้งเลยนะ
โป้งก็คือไม่มาอีกแล้วโป้งเลย
อ๋อเยี่ยมมาก บ้า เขาว่าเยี่ยมมากคุณ
อ๋อ
เยี่ยมมากกินแล้วรีบยกโป้เลยคุณตันเป็นไงยกนี้
เยี่ยมสองนิ้วเลย
เยี่ยมสองมือเลย
ยอด
อร่อยอร่อยฮะ
คุณตันเชิญชิม
อร่อยครับปกติขายที่นี่ประจำอยู่แล้วป่ะครับนี่
อร่อย
ทุกวันเลยจ้ะ
อ๋อโหขอให้ขายดีนะครับ
ข้าวที่ไม่มีกับข้าวเหนียวนะ เอาปะล่ะ หรือว่าแค่นี้พอก่อนเดี๋ยวเราไปกินข้าวใช่ไหม
กินข้าว ไม่สายเกินไปที่จะบอกความในใจกับใครสักคน
ก็คือเอา โปสการ์ดแขวนนะฮะข้างบนนะครับอ๋อเขาให้แขวนฟรีอะครับ จริงไหมฮะ
โปสการ์ดวาดเอง
แล้วก็แขวนเลย
อ๋อคือระบายความ art ของเราออกมาเลย่
ใช
2 ปีแล้วขอบคุณที่กล้ารักกันนะนี่
อ๋อ
love จุ๊บจุ๊บ
นี่เป็นแฟนกันเหรอครับ ว้า
อ้าวโอ้สุดยอดสุดยอด
ย วายเหรอ
น่ารักมากน่ารักมาก
โอเคไม่กลัวแล้ว
ผมเลยทีเดียว มาเขียนบ้างดีกว่านี่เป็นโปสการ์ดแบบ DIY DIY ย่อมาจาก Do it yourself <laughs> ทำเอง ของทำเองครับ
ใช่ดูอิดอยู่เดียวไม่ทันแล้วใช่ไหม
ขอโทษขอโทษเพื่อน ไม่รู้จริงๆ มาเนี่ย
จริงๆของในร้านเป็นสัญลักษณ์เป็นของที่มีความหมายหมดนะคะอย่างดาวห้าแฉกตัวนี้เป็นเพนทาแกรมเพนทาแกรมเป็นสัญลักษณ์ของความดี
เนี่ยครับ
แล้วก็จะช่วยปกป้องจากความชั่วร้าย
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติว่านะสมมติว่า
อ่ะสมมติว่า
มันเป็นสัญลักษณ์ที่หงายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะกลายเป็นซาตาน
อ๋อ
นึกออกไหม เนี่ยเป็นแพะเป็นซาตานใช่แต่เนี้ยค่ะอย่างเงี้ยเป็นความดีมันเป็นขั้วตรงข้ามกัน
อย่างเงี้ยเป็นแพะอย่างเงี้ยเป็นซาตาน อ๋อ
อ๋อแล้วอย่างถ้าเป็นดาวหกแฉกอะฮะ
ดาวหกแฉกคือ Star of David ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ของความเป็นคู่
อ๋อเป็นคู่
เป็นชายหญิง เป็นสามเหลี่ยมซ้อนกันสองอัน
อ๋อ
อ๋อโอ้ยนี้ได้ความรู้ถามเพิ่มเลยสงสัย
โอ้ยเจ๋งว่าเจ๋งนะ
อันนี้แล้วสัญลักษณ์พีซอันนี้นะครับ
สันติภาพ
สวัสดีค่ะ
อ๋ออันนี้สันติภาพไม่ได้อื่นด้วย
อยากมีสันติภาพไหม
จะเห็นได้
อ๋ออยากมีครับ 150 บาทขายของด้วยอ่ะโอ้ยน่ารักอ่ะ
150 บาท
ก็เป็นเครื่องรางที่สามารถเอามาประดับได้ด้วยเนาะ
ใช่ ส่วนใหญ่จะเน้นทำแบบนั้นนะคะ จริงๆนัยยะของเครื่องรางคือแค่ทำให้เรามองเห็นแล้วนึกถึงสิ่งดีๆ เมื่อเราเห็นบ่อยๆ
อืม
เมื่อเราตอกย้ำเข้าไปข้างในอ่ะ เราก็จะนึกถึงแต่เรื่องดีๆ แล้วเราก็จะเจอแต่เรื่องดีๆเหมือนกัน
โอ้
คุณนั่นแหละครับครูอาร์ตตัวจริง อาร์ตตัวแม่ตัวจริง
แต่ผมชอบคำพูดพี่นะคือไม่ได้สอนให้งมงายแต่มันเป็นกึ่งกุศโลบาย
แหม่
มันเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ
โอ้โหผมชอบมากครับนี่แหละครับพี่ครับมีน้องสาวไหมฮะ แนะนำให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมก็เกือบจะเข้าใจคุณแล้วนะครับแต่ผมยังไม่เข้าใจคุณอยู่ดีนะ วันนี้ก็ได้ครบถ้วนนะ
ให้ของเขิง
ได้ทั้งของได้ทั้งสเต็ปงานศิลปะ
อ่า
พบปะผู้คนหลายอย่างได้หลายอย่างจริงๆเห็นว่าคนรักกันก็มีนะที่นี่ก็เป็นแบบว่าส่วนรวมของวัยรุ่นของขอนแก่นเลยนะเออเจ๋งเจ๋ง
ใช่แล้ว เออ ใช่เห็นอย่างนี้เนี่ยก็อยากจะพา คนที่บ้านมานะพ่อคุณแม่หรือว่าพาแฟนมาด้วย
อ่า อ่าแน่อยากจะพาแฟนมาอย่างเดียวหรือเปล่า
เออ มาจริงๆเวลาเห็นอย่างนี้เราก็อยากให้คนที่เรารักคนในครอบครัวเนาะมาเยอะ
คนที่เรารักมาด้วยใช่ไหมอยากให้เราแบบร่วมแชร์ประสบการณ์ความสุขของเรานะ
แชร์ความสุข แล้วอย่างเพื่อนอ่ะ
ฮะเราก็เหมือนกับคิดเหมือนกับตั้มแหละว่าอยากให้คนที่เรารักมาด้วยเหมือนกัน
ก็คือไอ้หนุ่มนั่นเอง
<laughs> เออใจหาย
ล้อเล่นล้อเล่นไป
โอเคเรากลับกันเถอะเนาะ
ไป
ครับ มีคนเคยบอกว่า ถ้าโลกนี้ ขาดงานศิลปะ ก็เหมือนขาดสีสันที่ช่วยแต่งเติมโลกให้สวยงาม งานศิลปะ ก็เหมือนบทกวี ลึกซึ้งและมีเสน่ห์ ชวนให้หลงใหลอยู่เสมอ ขอบคุณนิสสันอเมร่าความสุขที่กว้างขึ้นที่เปิดประสบการณ์นอกประตูให้กับผม ผมจะไปเที่ยวถ้ำโพธิสัตว์ครับ เราจะไปกันได้ไง
จริงเหรอครับ
แหมดีจัง ดีจังครับ
มันกวนครับลุงผมรู้
ผมแก่แล้วครับผมเอา บอล
บน
บอล
ผมบอกแล้วลุงมันกวน แล้วพูดถึงพี่เดินแบบเดินทางคุณตาบ่อยไหมฮะ
คุณตานี่อยู่ตั้งแต่16 ปีที่แล้วป่ะครับเราโง่ไงเพื่อน จบป่ะ
แยก
เมื่อยแล้วเนี่ยพักกันหน่อยไหม พักหน่อยไหม
ผีตองเหลืองน่ะตรงนี้
เรื่องเล่า
มันมาอยู่ตรงนี้แหละผีสิงคน
ผีสิงคน
ก็เลยว่าหลักอันนี้เป็นหลักเขตหลักแดนของเจ้าพ่อเจียงไกรก่อนเข้าถ้ำเข้ารูเข้าภูเข้าผาโปรดใช้คำพูดให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวท่าน